ในเช้าตรู่ที่หมอกยังเกาะยอดหญ้าและเสียงไก่ขันยังดังก้องทั่วหมู่บ้าน แม่คำหญิงชราวัยหกสิบปีเจ้าระเบียบและหัวโบราณนั่งตำน้ำพริกอยู่หน้าชานบ้านไม้ใต้ถุนสูง บ้านหลังเก่าที่เธออยู่มาตั้งแต่ยังเป็นสาวสะพรั่ง เสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าบ้านฝุ่นแดงฟุ้งกระจาย ต้น ลูกชายเพียงคนเดียวของแม่คำก้าวลงจากรถพร้อมหญิงสาวหน้าตาเรียบร้อยผิวขาวจัดใส่เสื้อเชิ้ตสีอ่อนกับกระโปรงยาวเรียบ แม่ครับ นี่ดาวครับแฟนผมเองเราแต่งงานกันแล้วนะครับ แม่คำชะงักมือจากครกหรี่ตามองหญิงสาวตรงหน้าอย่างพินิจ สาวเมืองกรุงกา ดาวยกมือไหว้อย่างสุภาพ สวัสดีค่ะคุณแม่หนูชื่อดาวนะคะ ดีใจที่ได้เจอคุณแม่นะคะ แม่คำรับไหว้แต่เสียงเรียบ อืม ภายในบ้านบรรยากาศอึมครึมเล็กน้อยดาวเดินดูรอบบ้านพยายามเข้าไปช่วยงานในครัว แม่คะหนูช่วยล้างผักได้ไหมคะ ล้างมันบ่ยากดอกแต่ถ้าล้างแล้วบ่สะอาดมันก็เสียหมด แม่คำตอบเสียงเรียบ ต้นเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีพยายามเปลี่ยนเรื่องชวนแม่คุยเรื่องสวนหลังบ้านแต่แม่คำก็ยังจับตามองดาวอย่างไม่ไว้วางใจ แม่อยากได้ลูกสะใภ้ที่ฮู้ใจ ไม่ใช่แค่แต่งตัวสวยแล้วก็อยู่เป็น เธอบ่นพึมพำเบาๆกับตัวเอง ดาวได้ยินแต่ไม่กล้าพูดอะไรได้แต่ยิ้มเจือนๆแล้วเดินไปหยิบไม้กวาดมากวาดพื้นเงียบๆแม่คำหันไปมองดาวอีกรอบแววตายังแข็งแต่ในใจลึกๆก็อดคิดไม่ได้ว่า หญิงสาวคนนี้มีใจอยากปรับตัวอยู่เหมือนกัน รุ่งเช้าหลังคืนแต่งงานดาวตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไก่ขันและกลิ่นควันไฟลอยอ่อนๆจากครัวหลังบ้าน เธอสวมผ้าถุงลายพื้นเมืองที่เพิ่งซื้อจากตลาดเมื่อวานกับเสื้อยืดสีเรียบแล้วเดินไปยังหลังบ้าน แม่คำยืนอยู่หน้ากระทะเหล็กบนเตาถ่านกำลังคั่วพริกหนุ่มกระเทียมและหอมแดงกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว ดาวยิ้มบางๆเดินเข้าไปยกมือไหว้ แม่คะหนูขอช่วยอะไรบ้างได้ไหมคะ แม่คำไม่หันกลับมามองตอบสั้นๆของกินบ้านเฮามันต้องใช้ใจทำ ตำไปเหยาะไป มันบ่แม่นสูตรบ่แม่นตำราดอก จากนั้นแม่คำหันมามองดาวตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วพูดต่อ เจ้าก็คงคุ้นแต่ซื้อเอาละเนาะ น้ำพริกกระป๋องนั่น ดาวหน้าเจือนแต่พยายามยิ้ม ถ้าแม่สอนหนูจะตั้งใจค่ะ หนูอยากเรียนรู้จริงๆแม่คำถอนหายใจ บ่เป็นหยังดอก มื้ออื่นค่อยว่ากัน วันนี้แม่จะทำให้ลูกแม่กิน ดาวพยักหน้ารับเงียบๆก่อนจะเดินไปนั่งมองแม่คำตำน้ำพริกอย่างตั้งใจ สีหน้าหญิงสาวทั้งเกรงใจและแอบเศร้าใจนิดๆ ไม่นานเสียงครกหินตำกระเทียมดังตึกตัก ตึกตัก สลับกับเสียงนกกระจิบ แม่คำจัดกับข้าวลงถาดไม้ใบโต มีน้ำพริกหนุ่มผักต้ม ไข่ต้ม ข้าวเหนียวร้อนๆ เธอยกถาดไปวางบนเสื่อที่กลางบ้านแล้วหันไปเรียก ต้น ลงมากินข้าว แม่ทำไว้ให้แล้ว ดาวนั่งเงียบมองอาหารตรงหน้าด้วยความรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในบ้านหลังนี้ เช้าวันหนึ่งหลังฝนตกหนักเมื่อคืน แม่คำมีไข้ตัวร้อนจัด นอนซมอยู่บนแคร่ไม้ในห้อง ดาวรีบหาผ้ามาชุบน้ำเช็ดตัวให้ด้วยความเป็นห่วง แม้แม่คำยังไม่เปิดใจแต่ดาวไม่เคยถอย เธอจำได้ว่าแม่คำชอบกินข้าวต้มมัดเวลาป่วย ชอบบอกว่า กินของหวานแบบบ้านๆแล้วค่อยมีแฮงขึ้นมาได้ ดาวจึงตัดสินใจทำข้าวต้มมัดด้วยตัวเองครั้งแรกในชีวิต เธอไปตลาดเช้าในหมู่บ้านซื้อมะพร้าว กล้วยน้ำว้า ข้าวเหนียวและใบตอง กลับมานั่งเตรียมของคนเดียวที่หลังบ้าน มือใหม่อย่างเธอใช้เวลานานกว่าปกติในการขูดมะพร้าว แช่ข้าว ล้างกล้วย และห่อใบตอง แต่เธอก็พยายามทุกขั้นตอนอย่างตั้งใจ แม้จะเลอะมือไปหมด เสียงไอน้อยๆของแม่คำในห้องทำให้ดาวเร่งมือ เธอวางข้าวต้มมัดเรียงในซึ้ง แล้วนึ่งบนเตาถ่าน กลิ่นข้าวเหนียวหอมลอยออกมาอ่อนๆปนกลิ่นใบตอง เมื่อเสร็จแล้ว ดาวห่อข้าวต้มมัดใส่ถาดเล็กๆ พร้อมน้ำอุ่น ยกไปให้แม่คำถึงในห้อง แม่คะ หนูลองทำข้าวต้มมัดดู อยากให้แม่กินจะได้มีแรงขึ้นนะคะ แม่คำลืมตามองข้าวต้มมัดที่ห่อไม่ค่อยสวย บางมัดปริจนไส้โผล่ออกมา แต่เธอก็หยิบมัดหนึ่งขึ้นมาแกะ ลองกัดไปหนึ่งคำแล้วเงียบ ดาวนั่งก้มหน้ารอคำตอบหัวใจเต้นแรง แม่คำเคี้ยวแล้วมองหน้าเธอช้าๆ ก่อนจะพูดว่า ข้าวเหนียวมันยังแข็งอยู่จักน้อย แต่กล้วยหวานดี ดาวยิ้มบางๆ หนูจะลองทำใหม่วันหลังนะคะ แม่คำวางมือลงข้างถาดแล้วพูดเสียงเบา พอมีน้ำใจ ข้าวต้มมัดบ่ต้องเป๊ะก็ยังอร่อยอยู่เนาะ ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน ท้องฟ้าหม่น ไฟดับทั้งหมู่บ้าน ดาวนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่าในเรือนไม้ กลางบ้านมีเพียงแสงจากตะเกียงน้ำมันจางๆที่วางไว้ข้างกระติบข้าวเหนียว แม่คำก็นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งของบ้าน ถักตะข่ายเบ็ดปลาด้วยมือหยาบๆที่สั่นเล็กน้อย ความเงียบครอบคลุมไปทั่วห้อง มีเพียงเสียงฝนตกใส่หลังคาสังกะสีและเสียงจิ้งหรีด ดาวลุกไปต้มน้ำด้วยเตาถ่าน แล้วทำบะหมี่ซองใส่ชามเคลือบขอบลายดอกไม้แบบเก่าๆ เดินไปวางไว้ข้างแม่คำ แม่คะ หนูทำบะหมี่ให้แม่ค่ะ ไม่อร่อยเท่าน้ำพริกของแม่หรอก แต่ตอนนี้เรากินง่ายๆไปก่อนนะคะ แม่คำเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองใบหน้าเรียบๆของดาวในแสงตะเกียง แล้วพูดขึ้นเสียงเบา เจ้าบ่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ดอก ข้าเคยคิดว่าเจ้าเป็นคนเมืองที่บ่ฮู้จักอะหยัง แต่ตอนนี้ข้าก็เห็นแล้ว ว่าเจ้าก็มีความพยายามอยู่ ดาวนั่งลงข้างๆพูดเสียงเบา แม่ไม่ต้องรักหนูก็ได้นะคะ หนูรู้ว่ามันเร็วไป แต่หนูแค่อยากเป็นคนในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่แค่คนที่ยืนอยู่ข้างๆ แม่คำเงียบแล้วพูดช้าๆพลางยิ้มบางๆ ข้าวต้มมัดเจ้าวันก่อนห่อบ่สวย แต่กล้วยหวานดี ข้าเคี้ยวแล้วมันบ่ติดคอเลย ดาวหัวเราะเบาๆน้ำตาคลอ ในค่ำคืนที่ไม่มีไฟฟ้า อ้อมกอดอาจยังไม่มา แต่คำพูดเล็กๆของแม่คำก็อุ่นกว่าแสงไฟใดๆ หลังค่ำคืนที่เปิดใจแม้ไม่มีคำว่ารักหรืออ้อมกอด แต่ความเงียบระหว่างแม่คำกับดาว เริ่มมีความนุ่มนวลมากขึ้น เช้าวันใหม่แม่คำเดินไปหลังบ้านแล้วเอ่ยเสียงเรียบ มื้อนี้เจ้าอยากลองตำน้ำพริกกับแม่ก็ ดาวหันไปมองตาโตก่อนยิ้มกว้างจนเห็นแก้มบุ๋ม ได้เลยค่ะ ใต้เรือนไม้ พวกเธอนั่งเรียงกันตรงเตาถ่านเก่าๆ แม่คำสอนทุกขั้นตอนตั้งแต่เลือกพริกหนุ่ม หอม กระเทียม ไปจนถึงเทคนิคการย่างให้เปลือกแห้งแต่ข้างในยังฉ่ำ ดาวตั้งใจทำทุกขั้นตอนไม่กลัวมือเปื้อนหรือร้อนจากไฟ เธอจับครกหินแล้วตำแบบที่แม่คำบอก เบาๆก่อนให้มันแตกระแหง แล้วค่อยแรงขึ้นตอนใส่เกลือ แม่คำว่า หลังจากตำเสร็จดาวจัดน้ำพริกหนุ่มใส่ถ้วยเล็กๆพร้อมผักต้ม ข้าวเหนียว และไข่ต้มวางบนถาดไม้ ต้นกลับบ้านมาพอดี เห็นทั้งแม่และเมียช่วยกันถือถาดมาวาง เขายิ้มก่อนจะลองชิม เฮ้ย นี่น้ำพริกของแม่หรือว่าของดาวเนี่ย ดาวทำตาโต ของหนูสิคะ แม่เป็นคนสอน ต้นพูดเสียงจริงจัง อร่อยเหมือนของแม่เป๊ะเลย แม่คำหันมายิ้มบางๆก่อนจะพูดว่า ก็ลูกข้าสองคนต่ำเนาะ ผู้หนึ่งใช้แหง ผู้หนึ่งใช้ใจ มันจังแซ่บ ดาวกับต้นสบตากันแล้วยิ้ม ขณะเดียวกันแม่คำคีบผักต้มจิ้มน้ำพริกของลูกสะใภ้แล้วกินต่อโดยไม่พูดอะไรอีก แต่ใบหน้าก็อิ่มเอิบกว่าที่เคย